สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิป random เราจะมาดูกันว่า สิ่งที่คุณจะได้รับรางวัลในเร็วๆนี้ หลังจากที่คุณเหน็ดเหนื่อยมานาน คุณจะได้รับรางวัลอะไรจากเทวดานางฟ้า จะส่งรางวัลนั้นมาให้กับคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะเนี่ยเปิดไพ่ออกมาแล้ว เนี่ยไพ่เป็นแบบนี้ ไพ่จะบอกว่าอะไรบ้าง ดูเหมือนไพ่จะบอกว่าที่ผ่านมานะ คุณเนี่ยเหมือนกับเจออุปสรรคมีเรื่องทุกข์ใจมาบ้างเนาะ แล้วก็เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยได้รับความ เอ่อ ตอบโต้ที่ค่อนข้างจะลำเอียง หรือไม่ได้รับความยุติธรรม เหมือนกับต้องต่อสู้ฟันฝ่า แล้วก็เหนื่อยนะ แต่คุณรู้ไหม ในเร็วๆนี้เนี่ยเขาบอกว่าคุณจะได้รับการเฉลิมฉลองความสำเร็จ คุณจะได้รับข่าว คุณจะได้รับพรนะคะ คือพรเนี่ยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ หรือจะเป็นรูปบูชาอะไรก็ได้ที่คุณมีนะ คุณจะได้รับพรได้รับความสำเร็จนะคะ หรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่คุณทำในอดีตเนี่ย ถ้าคุณทำดี คุณจะได้รับในสิ่งที่ดีแน่นอน คุณทำงานเต็มที่แล้ว นั่นแสดงว่าคุณจะได้รับผลลัพธ์ผลตอบแทนที่คุ้มค่านะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่ออกมาเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองนะคะ การ เอ่อ ได้รับเหมือนกับการอยู่รวมกับความสุข อยู่ร่วมกับความสุข อยู่รวมกับกลุ่มคนที่มีความสุขนะคะ อย่างเงี้ย แล้วคุณก็มีเสียงเหมือนกับว่ายินดีเนาะ ยินดีจากเหมือนทวยเทพเนี่ยอวยพรให้คุณนะคะ อย่างเงี้ย แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ สิ่งที่คุณได้ทำมา คือหมายความว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะ คุณจะต่อสู้กับความยาก ความลำบาก ความเหน็ดเหนื่อยนะ แล้วก็เหมือนกับว่าคุณต้องอดทนอะไรเงี้ย สิ่งดีๆที่คุณเคยมีอยู่ในอดีตเนี่ย เขาบอกว่าให้คุณรักษาไว้ ให้คุณรักษาไว้นะคะ อย่าไป เอ่อ เหมือนกับว่า อย่าไปทำอะไรที่คิดจะเปลี่ยนแปลง แล้วก็คิดจะเหมือนกับว่า ฉันไม่เอาแล้วล่ะ สิ่งเหล่านี้เนี่ย ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันท้อแล้ว ฉันไม่เอาละ มันก็เหมือนกับคล้ายๆ มันเป็นกงกรรมกงเกวียนนะนะ มันเป็นคุณทำอย่างไรก็จะได้อย่างนั้น นะคะ อย่างไรก็ตามไพ่ บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพร้อมที่จะ ให้โชคคุณนะ ให้ความสำเร็จกับคุณ แล้วก็อวยพรให้กับคุณนะคะ คุณจะได้รับ การเฉลิมฉลอง การเลี้ยง งานเลี้ยง หรือไม่ก็ เอ่อ อาจจะได้คนที่รอความรักอยู่อาจจะได้รับ ชีวิตรักที่สมบูรณ์นะ อาจจะมีครอบครัวนะคะ ในที่นี้หรือใครรอข่าวดีเรื่องบุตรเนี่ยอาจจะได้บุตรนะคะ จากคลิปนี้ แม้ว่าในอดีตนะ เหมือนกับว่าคุณเนี่ยถูกมัดมือชกทำอะไรอย่างหนึ่ง แล้วก็ถูกปิดหูปิดตา แต่ไม่เป็นไรนะคะ นั่นน่ะ บางทีสิ่งที่เขาไม่อยากให้เราจะรับ ไม่อยากจะให้เรารับรู้ ไม่อยากให้เราเห็น ก็หมายถึงว่า เออ สิ่งนั้นเนี่ยมันจะรบกวนเราเนาะ มันจะรบกวนการทำงานของเรา รบกวนจิตใจเรา รบกวนสมองเรา เขาก็เลยปิดกั้นไม่ให้เรารู้ เราเห็นในเรื่องเหล่านั้นนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ แน่นอนว่าคนที่เจอคลิปนี้เนี่ย ในอนาคตหรือเร็วๆนี้ หรือไม่ก็ ในช่วงเวลาที่ กำลังเส้นทางที่กำลังจะเดินไปข้างหน้าเนี่ย คุณจะต้องได้เจอกับความสำเร็จแน่นอนค่ะ แล้วก็มีความสุขด้วย เพราะ มีงานเลี้ยง มีการเฉลิมฉลองนะคะ มีการอวยพรให้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ มันเหมือนกับว่าคุณทำดีต้องได้ดีนะคะ สิ่งที่คุณทำเนี่ย เหมือนกับว่าสภาวะจิตใจของคุณที่มันเครียด มันเหนื่อย มันท้อแท้ ถึงตอนที่คุณจะต้อง เอ่อ เรียกว่า ได้รับการพักผ่อน ได้รับการเลี้ยงดูเนาะ ได้รับ การชดเชย คือเรียกว่าเราทำเท่าไหร่เราได้เท่านั้น จากอดีตที่ผ่านมานะคะ ก็ จบคำทำนายคลิป random เพียงเท่านี้ สนใจอย่างไรอย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะคะ สวัสดีค่ะ และขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม